ค่ะ อ๋อ หอมมากเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งสุกก็เอาแล้วนะลูก พอดีทานคลุกเกลือนะทุกคน
มามาจ้ะพี่น้องมามาน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเองค่ะตำบักหุ่งกุ้งเผาค่ะพี่น้องค่ะทำเองทุกอย่างทำกับลูกสาวนะคะ พี่น้องค่ะมามา ยำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะหลังจากบักกะทินก็คือลักข้างบ้านมาเด้อค่ะ <laughs> เอาไว้เดินออนกินกับส้มตำเนาะค่ะ
เราปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้องค่ะ1ต่อ1 1ต่อ1ต่อ1กระเทียมน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็พริก มะนาวแล้วก็รสดีหมูแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะทุกคน ปั่นกันเลยค่ะแค่นี้แล้วพี่น้องค่ะ
แต่เวลาปั้นน้ำจิ้มค่ะพี่น้องค่ะเติมทุกอย่างลงไปนะคะใส่เครื่องปั้นเลยดีค่ะพี่น้องค่ะกระเทียมบักพริก น้ำปลาน้ำตาลทรายผงนัวแล้วก็รสดีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะพี่น้องสูตรร้านอาหารมาเองเลยค่ะทุกคนค่ะ ปั้นน้ำจิ้มเรียบร้อยก็จัดการเทลงถ้วยค่ะซิมเบิงค่ะเปรี้ยวหวานนะพี่น้องค่ะสูตรร้านอาหารทำเองค่ะพี่น้องสามารถเฮ็ดกินกับครอบครัวหรือว่าทำเป็นน้ำจิ้มทำขายก็ได้นะคะทุกคน
ของเราก็กุ้งตัวนี้ ก็ผักรอตำส้มตำ เวลาย่างกุ้งแล้วนะคะใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่เลยค่ะ ให้สวยๆนะคะ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคน ค่ะ อ๋อหอมมากเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งสุกก็เอาแล้วนะลูก พอดีทานคลุกเกลือนะทุกคน คนหอมเวอร์ค่ะทุกคนค่ะ
กุ้งโลนึงค่ะพี่น้องค่ะกุ้งขาวโลนึงนะคะลูกสาวย่างค่ะแต่เราเอาคลุกเกลือนะคะมือเดียวตัวใหญ่โลละ320บาทค่ะย่างเตาถ่านหอมๆอบก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าย่างเตาถ่านนะพี่น้องค่ะลวกก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะอ้อยถนัดย่างค่ะพี่น้องค่ะมากยากค่ะนะเพิ่นกว่า <laughs> แต่แซ่บนัวนะคะมันก็จะหอมๆหน่อยกุ้งขาวก็จะเนื้อเด้งๆอีกแบบหนึ่งนะเราก็มาได้เวลาตำบักหุ่งค่ะยั่ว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  น้ำปลาแดก ต้มสุกแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้องค่ะบักนาวบักกะเทศใส่ยอดบักหุ่งบึ้มลงไปในโคกค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็ ใส่ผักหอมเปรย์เพราะว่าน้ำอ้อยจะตำกุ้งสุกค่ะพี่น้องค่ะเม็ดกระถินที่รักมากนั่นแหละ <laughs> ยั่วยั่วยั่วไปเลยค่ะกุ้งสุกลวกโดนกระสิแข็งแน่ค่ะพี่น้องค่ะตำกินเองที่บ้านยามมื้อแลงบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องยั่วยั่วยั่ว เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนมา กินตำบักหุ่งกุ้งสุกกันไว้ค่ะกับเด็กๆ3คนนะคะพี่น้องคะน้ำจิ้มปั่นเอง แซ่บแบบบ้านๆแซ่บแบบมีความสุขอยู่บ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย